เสียงโห่ในปารีสสู่เสียงปรบมือที่เอติฮัดการคืนชีพของ Donnarumma สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการขุดกระแสและวันนี้กับผมต้น วี อาร์ ครับ จากเด็กวัยเพียงแค่ สิบหก ปีนะครับที่ถูกส่งลงเฝ้าเสาในซีเรียอาอิตาลีสู่ผู้รักษาประตูที่ทีมใหญ่ที่สุดในโลกต้องการตัวครับ และวันนี้เขานั้นนะครับก็ได้เริ่มต้นบทใหม่ของชีวิตกับสีฟ้าแห่งแมนเชสเตอร์ นี่คือเรื่องราวของจารุจิ Donnarumma ผู้ชายที่ไม่เคยหยุดพัฒนาแม้เขาจะอยู่บนยอดเขาแล้วก็ตาม ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบห้า นะครับ เด็กวัยเพียงแค่ สิบหก ปีที่ชื่อว่าจารุจิ Donnarumma ครับถูกส่งลงเฝ้าเสาให้กับเอซีมิลาน กลายเป็นผู้รักษาประตูอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรครับ และจากนั้นเพียงไม่กี่ปีเขาก็กลายเป็นตัวหลักของทีมชาติอิตาลี และปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ คือปีที่ทั้งโลกต้องจำชื่อของเขา ในนัดชิงยูโร สองพันยี่สิบ ที่เวมบลีย์ครับ อิตาลีเป็นแชมป์ยุโรปนะครับ ส่วน Donnarumma นั้นคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์นี้ไปได้ด้วยครับ แต่เส้นทางมันก็ไม่ได้ง่ายเสมอไปครับ เมื่อเขาย้ายจากเอซีมิลานไปปารีสแซงต์แชร์แมงครับด้วยสถานะผู้รักษาประตูแห่งอนาคตครับ แต่กลับต้องแบ่งมือหนึ่งกับเคเลอร์นาบาสครับ จนสื่อฝรั่งเศสบางสำนัก ถึงขั้นเรียกเขาว่าเด็กที่ยังไม่พร้อมจะเป็นราชา แม้จะคว้าแชมป์ลีกได้หลายสมัยครับ แต่เสียงวิจารณ์ก็ไม่เคยเงียบ และจุดเปลี่ยนก็มาถึงในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก ครับ เมื่อ ManchesterCity ตัดสินใจคว้าตัวเขามาแทนแอนเดอร์สันด้วยค่าตัวราว สามสิบ ล้านปอนด์ครับ Donnarumma กลายเป็นมือหนึ่งของทีมในยุคใหม่ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับเขาเริ่มต้นซีซั่นใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ เก็บคลีนชีท สาม จาก เจ็ด นัดแรกครับ อัตราการเซฟเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ และเพิ่งถูกเลือกติดทีมยอดเยี่ยมโลกอย่าง FIFA Pro Men World เอ็กซ์ แอล ครับ ประจำปี สองพันยี่สิบห้า รวมถึงคว้ารางวัลยาชินโทฟี่ สองพันยี่สิบห้า อีกครั้งครับ ไม่ใช่แค่ฝีมือในสนามเท่านั้นนะครับ แต่คือสภาพจิตใจครับ ที่กลับมาแข็งแกร่งหลังจากผ่านทั้งเสียงโห่ เสียงด่าและแรงกดดันมหาศาลในปารีสครับวันนี้ Donnarumma อายุเพียง ยี่สิบหก ปีครับ แต่เขาก็ผ่านทุกอย่างที่นักฟุตบอลคนหนึ่งจะเจอได้ ทั้งความสำเร็จความผิดพลาดและแรงกดดันระดับโลก เขาเคยพูดเอาไว้ว่าผมไม่ต้องการเป็นที่หนึ่งของโลก แต่ผมอยากเป็นคนที่ดีกว่าเมื่อวานของตัวเอง และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เขายังไม่หยุดครับ จากมิลานสู่ปารีสและแมนเชสเตอร์ เขาไม่ใช่เด็กมหัศจรรย์อีกต่อไปครับ แต่คือผู้รักษาประตูที่ทั้งโลกนั้นต้องยอมรับ จารุจิ Donnarumma ตำนานบทใหม่ที่เพิ่งเริ่มครับ เพื่อนไม่คิดเห็นยังไงกับ Donnarumma นะครับ ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ สุดท้ายนี้ครับ ฝากทุกท่านกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน เก้าสิบ นาทีด้วยนะครับ เพราะฟุตบอลเป็นเรื่องของ เก้าสิบ นาที